คลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมาก ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ เดินเข้าไปในกล้องนะคะ ให้ตัวเองยืนอยู่ในตำแหน่งของครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเฟรม เสร็จแล้วทำท่าตามนี้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งช็อต เสร็จแล้วเรามานั่งตรงนี้ค่ะ นั่งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตัดต่อกันเลยจ้า เปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ คลิปที่เราจะใช้มีสองช็อตนะคะ เป็นช็อตแรกที่เรายืนอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ช็อตขวาที่เรานั่งอยู่ค่ะ กดที่คลิปที่เรานั่งอยู่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลือกฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปที่เรานั่งอยู่จะลงมาอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วเลื่อนไปยังตำแหน่งที่เรายกรีโมทขึ้นมาค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ปรับขนาดให้เท่ากันค่ะ ในกรณีนี้แก้ไขแบบนี้นะคะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ จากนั้นกดค้างท้ายคลิปเลื่อนปรับขนาดให้ตรงกันได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังลุกออกจากเก้าอี้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ เราจะทำการแก้ไขส่วนนี้กันค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี ค่ะ เลือกลบออกโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดย้อนกลับหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกแนวนอนค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงค่ะ กดฟังก์ชัน Keyframe ค่ะ ถ้าทำถูกจะเห็นสามเหลี่ยมสีแดงๆตรงนี้ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้านิดนึงค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากลงมาด้านล่างนิดนึงค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากลงมาอีกนิดนึงเหมือนกันค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากลงมาจนสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถกดบันทึกเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ